ย้อนรอยไปดูการทำธุรกรรมนักเตะฝั่งขาออกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซัมเมอร์นี้ บอร์ดบริหารของผีโชว์ฟอร์มได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ นักเตะคนแรกที่ทัพปีศาจแดงขายออกไปนะครับนั่นก็คืออัลบาโร เฟร์นันเดสนะครับที่เบนฟิก้าใช้ออปชั่นซื้อขาดกันไปที่ 6 ล้านยูโรนะครับอันดับที่2นะครับดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับขายไปให้กับจิโรนาเบื้องต้นด้วยสนนราคา 500,000 ยูโรนะครับถ้าบวกรวมโบนัสแล้วค่าตัวจะไปจบที่ 15 ล้านยูโรนะครับมีส่วนแบ่งการย้ายทีมครั้งต่อไปด้วยนะครับตัวเลขนี้อาจจะไม่ได้ถึงขั้น ชดเชยค่าตัว 40 ล้านยูโรที่ซื้อมาจากอาแจ็กซ์เมื่อปี 2020 นะครับแต่อย่างน้อยก็เป็นการบรรเทาอาการบาดเจ็บได้นะครับนักเตะลำดับที่ 3 ครับวิลลี่คัมบวาล่านะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขายไปให้กับบียาร์เรอัลด้วยค่าตัวเบื้องต้น 5.5 ล้านยูโรนะครับและถ้ารวมโบนัสแล้วนะฮะค่าตัวจะไปจบที่ 11.5 ล้านยูโรนะครับและมีทั้งออปชั่นซื้อกลับและส่วนแบ่งค่าตัวของการย้ายทีมในอนาคตด้วยนะครับ ลำดับที่ 4 นะครับเมสันกรีนวูดครับขายไปให้กับโอลิมปิกมาร์เซยด้วยสนนราคารวมแล้ว 31.6 ล้านยูโรนะครับเป็นค่าตัวเบื้องต้น 27.6 ล้านบวกกับโบนัสอีก 4 ล้านยูโรนะครับส่วนแบ่งค่าตัวของนักเตะรายนี้นี่อยู่ที่ถึง 50% กันเลยทีเดียวนะครับ นักเตะลำดับที่ 5 ครับแอรอนวานบิสก้าถูกขายไปให้กับเวสต์แฮมนะครับด้วยสนนราคา 15 ล้านปอนด์หรือ 17.6 ล้านยูโรนั่นเองนะครับนักเตะรายนี้ไม่มีรายงานการใส่ออปชั่นซื้อกลับหรือว่าค่าตัวสำหรับการย้ายทีมในอนาคตนะครับเรียกว่าสิ้นสุดกันแล้วสิ้นสุดกันเลยนะครับสำหรับแอรอนวานบิสก้านักเตะคนล่าสุดนะครับที่ทัพปีศาจแดงเพิ่งจะขายออกจากต้นสังกัดไปนะฮะนั่นก็คือฟาคุนโด เปเรสตีนะครับที่ย้ายไปอยู่กับพานาธิไนกอสนะครับด้วยค่าตัวเบื้องต้น 6 ล้านยูโรบวกกับโบนัสอีก 2 ล้านยูโรนะครับโดยนักเตะรายนี้นะฮะมีออปชั่นซื้อกลับนะครับซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะสามารถใช้ได้จนถึงปี 2027 หรือว่า 3 ปีหลังจากนี้นะฮะและมีส่วนแบ่งค่าตัวอยู่ที่ 45% สำหรับการย้ายทีมครั้งต่อไปนะครับ ถ้ารวมทั้งหมดแล้วนะครับรวมโบนัสแล้วนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เงินทั้งหมดนะครับจากการขายนักเตะ 6 รายนี้ออกไปอยู่ที่ 89.7 ล้านยูโรนะครับและถ้าไม่รวมโบนัสตัวเลขจะอยู่ที่ 63.2 ล้านยูโรนะครับเพื่อนๆแหละครับพอใจกับการทำธุรกิจขาออกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากน้อยขนาดไหนลองลงความเห็นกันเข้ามาเลยนะครับ